สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเก็บบวบ บวบผัดใส่ไข่นะครับใส่ไข่ใส่หมู ปลูกไว้สองต้นก็กินไม่หมดนะครับ ได้มาแล้วก็มาล้างครับอันไหนที่ว่าเปลือกหนาๆเปลือกแข็งๆก็ฝานออกครับ นี่ แล้วก็มันทำ เล็กๆนะครับไม่เล็กมาก ชิ้นกำลังสวย ชิ้นใหญ่ก็นานสุกเนาะนี่นะ อันนี้อันไหนอ่อนๆก็ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะครับ อาหารเย็นวันนี้ก็ผัดบวบใส่ไข่ไข่ไข่ ไม่มีเบื่อกินได้ ตลอดเวลานะครับ
น่าจะเป็นบวบแล้ว
น่าจะเป็นบวบแล้วครับว่างั้นภรรยาผมว่านะ ก็ทำไงเนาะมีอะไรก็กินอย่างนั้นนะเนาะปลูกอะไรก็กินอันนั้นนะ ปลูกบวบจะไปกินแตงก็ไม่ได้แล้วเนาะก็ต้องได้ซื้อเขาบวบจะไม่รู้ใครจะซื้อเนาะเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนก็เก็บตังค์เนาะ ก็กระเทียม พอ เปิดแก๊สใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมนะครับ ผัดกระเทียมให้หอมๆครับ จากนั้นใส่ไข่ออร์แกนิกนะ ไข่ไก่บ้าน นะ ไข่เหลืองสีสวยมากนะครับ ไข่เราก็จะสุกแล้วก็ใส่บวบนะครับ แล้วก็ผัดเข้ากันกับบวบ ผัดไข่กับบวบใส่กันเลยนะครับ เติมน้ำสักหน่อยนะครับ ให้บวบเราสุกทั่วกัน บวบเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาปรุงกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปก่อนเลย ซอสฝาเขียว นะ ซีอิ๊วขาว นะ ผงปรุงรสหรือรสดีครับใส่ไปเลยเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้ เหล้าจีนนะครับ สำหรับผัดนี่ก็ต้องเหล้าจีนนะเอาใส่สักครึ่งฝาก็พอ โรยกับขอบกระทะนะ หอมมากนะครับ น้ำตาลครับ นะ หอมมาก หอมสุราจีน <laughs> ข้นๆเลยนะครับ น่าทานมากข้าวสวยร้อนๆมาเลยตักรอเลย นะเสร็จแล้วครับเพื่อนๆไปตักเสิร์ฟครับ ข้นๆเลย หิวข้าวหิวข้าวเมนูเด็กๆชอบนะครับนี่ผัดบวบใส่ไข่ ไป ทานข้าวด้วยกันครับมื้อเย็นวันนี้หิวข้าวแล้วนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ